เพื่อนๆครับ BITCOIN ในภาพระยะสั้นยังคงดีดตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ เรามาดูแผนการเทรดและมุมมองต่างๆ พร้อมทั้งมาอัปเดตข้อมูลที่น่าสนใจในวันนี้กันครับ ไปติดตามรับฟังกันเลย ลุย
I don't know. You wanna stop by later? Maybe you're gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนชาว cryptocurrency เฮ้ย cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ สิบห้า เดือน เก้า แล้วผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะก่อนอื่นที่ไปฟังมุมมองของผมนะครับเพื่อนๆผมขอแค่คนละไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยเนาะอย่าลืม Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตนะครับเพื่อนๆใครที่อยากวางแผนเทรดไปกับผมแบบฟรีตลอดชีวิตนะครับผมรับจำนวนจำกัดเนาะเพื่อนๆคลิกลิงก์ OKX จะอยู่ใต้คลิปด้านล่างของผมได้เลยนะครับจะมีวางแผนทั้งบอทและก็เป็นแผนเทรดระยะสั้นนะครับสำหรับเหรียญ cryptocurrency ทุกเหรียญเลยนะครับโอเค ในส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็มีการเปิด position อยู่ประมาณ สี่ ไม้ด้วยกันนะครับก็จะเป็นบอทในการเทรดทั้งหมดเลย ซึ่งเป็นแผนที่มีความเสี่ยงสูงนะแผนนี้ผมก็เลยจะไม่ได้อัปเดตให้เพื่อนนะครับผมก็เทรดคนเดียวนะอันไหนที่มันเสี่ยงสูงเกินไปนะครับก็จะลอง run trend ต่อไปเนาะเพราะว่าผมมองในฝั่งของขาขึ้นไว้อยู่นะผมเพิ่งเข้าไปเมื่อวานนี้เอง และก็จะเห็นได้ว่าในภาพระยะสั้นเนี่ยถ้าเรามาดูของ BITCOIN กันบ้างใครที่ถือมาตั้งแต่ช่วงการยก low แถวๆนี้เนี่ยก็สามารถ run trend ต่อไปได้ ก็ยังคงยืนเหนืออยู่เส้นช่วง อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า อยู่นะครับเนี่ยเส้น อี เอ็ม เอ ที่สองเนี่ยยังไม่ค่อยยอมหลุดนะแล้วก็เห็นว่าเราเริ่มมีการเบรกอะไรครับถ้าเรามองเป็นกรอบ sideway ตรงนี้นะครับเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรายังคงไม่ผ่านเนาะเป็นการทิ้งไส้เทียนไว้อยู่เรื่อยๆทิ้งไว้ อันนี้ก็เป็นการเบรกออกไปแล้วกันนี้ก็ทิ้งไว้ทิ้งไว้แต่ปัจจุบันเนี่ยเห็นว่าเริ่มอะไรครับยังคงอยู่ใน channel ขาขึ้นอยู่นะครับยังไม่ได้หลุดผมก็เลยลอง run trend ต่อไป ซึ่งถ้าหลุด low เนี้ยใกล้ๆเนี่ยอันนี้เพื่อนๆใครที่ถือมาจะยอม cut ก่อนก็ได้ หรือจะมองเป็นการหลุดเส้นค่าเฉลี่ยเลยก็ได้นะเพราะว่าถ้าใครเข้าแถวๆเนี้ยก็ยังคงเป็นการ เอส แอล แบบได้กำไรอยู่ แท่งเทียนก็ยังคงยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้ทั้งหมด ยังไม่มีสัญญาณในการกลับตัวให้ผมเห็นเลยเนาะก็ยังคงเป็น convergence ปกติ ผมก็เลยคาดว่าจะลอง run trend ต่อไป พร้อมทั้งมาดูในฝั่งของสภาพคล่องเองจะยังเห็นว่าอยู่ที่โซนบนๆแถวๆไส้เทียนเดิมอย่างน้อยๆนะผมก็เลยจะลอง run ต่อไปไส้เทียนเดิมอยู่แถวๆไหนก็อยู่แถวๆประมาณแถวๆเนี้ยครับผมก็เลยมองว่าอ๋อจะลอง run trend ต่อไปตามในฝั่งของสภาพคล่อง แล้วก็ถ้าระยะสั้นมองเป็น pattern กราฟเนี่ยผมก็จะมองเป็น bull flag เนาะอ่า bull flag ก็คือเหมือนว่า Bitcoin เนี่ยจะยืนได้ แล้วก็เหมือนที่จะ break ได้ ซึ่งถ้าเป็น bull flag ก็มีโอกาสที่ราคา Bitcoin เนี่ยจะไปต่อเนาะผมก็จะมองเป็นประมาณนี้ครับคร่าวๆ ก็อยู่ใกล้เคียงกับประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์โดยประมาณ ครับนี้เราก็จะเห็นได้ว่าในฝั่งของ order block เนี่ยผมก็ได้บอกไปแล้วนะ ยังมองเป็นการขึ้น สอง เพื่อลง สาม สี่ ห้า ได้อยู่ เราโฟกัสอยู่ สอง โซน ถ้าใครจะโฟกัสการเทรดขา short นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นจุด ที พี ของเพื่อนๆ หรือผมเองนะครับในฝั่งที่เปิด long ขึ้นมาอ่ะก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย เป็นต้นไปหรือ สองหมื่นเจ็ดพัน อ่ะเริ่มโฟกัสแล้ว แล้วก็ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ประมาณนี้แล้วก็เป็น สองหมื่นแปดพัน ไปเลยนะครับอยู่ สาม จุดด้วยกันมองประมาณนี้ไว้ก่อนอ่ะแสดงว่าแผนของผมก็คือว่าสมมติผมเข้ามาแล้วแถวๆนี้นะครับผมจะ เอส แอล ใกล้ๆเลยแถวๆนี้นะครับไส้เทียน low เดิมตรงนี้ ที พี ก็ประมาณนี้ครับ สองหมื่นเจ็ดพัน อ่ะโฟกัสที่ สองหมื่นเจ็ดพัน ก่อน หรือช่วง high เดิมก่อน ถ้าเหยียบไป สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็เป็น สองหมื่นแปดพัน ไปเลยนะครับแผนการเทรดก็จะเป็นประมาณนี้ หรือว่าจนกว่าว่าจะเกิดสัญญาณในการกลับตัวเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าก็เดี๋ยวรอดูสัญญาณ bearish divergence ที่มันชัดๆอีกสักก้อนหนึ่งนะแต่ต้องเป็นการ break high ก่อน ผมก็เลยมองว่าสัก สองหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะเกิดการพักตัวหรือย่อเกิดขึ้นสำหรับ Bitcoin นั่นเองถ้าเพื่อนๆนะใครที่อยากวางแผนเทรดกับผมไปตลอดชีวิตเนาะแบบฟรีๆนะครับผมรับจำนวนจำกัดเนาะซึ่งห้องไลน์เนี่ยผมกำลังจะทำนะครับน่าจะเริ่มภายในช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับเพื่อนๆคลิกลิงก์ OKX ของผมได้เลยนะครับอยู่ใต้คลิปด้านล่างเนาะซึ่งสามารถมาแจ้ง ยู ไอ ดี ที่ห้อง Discord นะครับ Discord ก็อยู่ใต้คลิปนี่แหละนะครับอ่าแล้วเพื่อนๆก็มาแจ้ง ยู ไอ ดี ได้เลยเนาะอย่าลืมทำให้ครบเงื่อนไขเป็นการคลิกลิงก์ฝากเงินแล้วก็เทรดกันด้วยนะครับทิ้งท้ายกันที่การนับ wave รายการครับเพื่อนวันนี้ผมก็มาสั้นๆนะรายการเนาะเพราะว่ากราฟก็ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับซึ่งการนับ wave ก็ได้มองไม่ได้ต่างจากผมมากมายนักผมก็จะมองเป็นมุมมองประมาณนี้เหมือนเหมือนกันนะครับซึ่งผมไม่ได้นับ wave นะก็เป็นการขึ้นสองที่ Fibo ที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก นะครับประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าๆเพื่อลง สาม สี่ ห้า ได้อยู่ก็จะใกล้ใกล้เคียงกับ order block เมื่อกี้เลยนะครับในฝั่งต่อไปก็จะเป็นการขึ้นประมาณช่วง สองหมื่นเจ็ดพัน เหมือนกันนั่นก็ลง สาม สี่ ห้าเนี่ยมาที่โซน สองหมื่น เลยนะครับก็ยังลงได้อีกลึกถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ด้วยนะครับ Fibo ที่ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด แล้วก็มุมมองถัดไปอาจจะเป็นการย่อลงไปก่อนแต่อันนี้เป็นการย่อเพื่อที่จะขึ้นเลยก็คือเป็นการไม่ได้หลุด low เดิมอ่ะมุมมองนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นมุมมองไหนนะครับเราโฟกัสแค่สัญญาณในการกลับตัวมีฝั่งไหนแล้วก็กดเข้าเทรดฝั่งนั้นแค่นั้นเองครับถ้าเพื่อนๆหวังว่าข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนทุกคนนะครับไงลืมกดไลค์กด sub คอมเมนต์พูดคุยและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยเนาะดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กลับวันกับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ